ก็ปกติเนี่ยครับบริษัทเราก็ไม่ค่อยได้มาพูดอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ ส่วนใหญ่คนที่จะมาพูดเนี่ยน่าจะเป็นพวก presale ตามงานสัมมนาต่างๆนะครับ ส่วนน้องนักศึกษาเนี่ยก็เราก็จะไปที่ พระนครเหนือเกษตรแล้วก็ เชียงใหม่ สงขลานครินทร์อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าน้องๆเนี่ยสนใจมหาวิทยาลัยไหนสนใจเนี่ยครับ ก็ส่งเมลมาหา hr@ait.co.th นะครับ ก็ส่งมาได้ครับ เราก็จะสามารถไปบรรยายให้ได้นะครับ คราวนี้สไลด์ผมไม่ได้เยอะมาก มีคนถามหาสไลด์ด้วย สไลด์ผมอะจริง ๆ มีแค่สองหน้า คือหน้าปกกับหน้า agenda เลย คืออยากให้ทุกคนโฟกัสกับ สิ่งที่ผมฟังมาก เอ้ยสิ่งที่ผมพูดมากกว่าคือก็ตั้งใจฟังนะครับ ก็คือเนี่ยมีแค่นี้เลยสไลด์ผม นะครับผมเรื่องแรกนะครับ เราจะพูดถึงคุณวุฒิการศึกษามาก่อนนะครับ คือด้วยปัจจุบันนี้ครับ ก็จะมีคนที่ อยากเปลี่ยนสายงานเรียนเรียนไปตอน entrance หรือตอน admission หรือตอนอะไรเนี่ยครับ ก็ตามเพื่อนไปไม่ได้คิดว่าตัวเองอยากจะทำอะไรนะครับ คือสิ่งที่จะมาอยู่ในสายงาน IT Infrastructure นะครับ เออจริงๆอ่ะบริษัทอ่ะจะดูอยู่ประมาณ อย่างน้อยอ่ะควรจะมีเรียนทางด้านเรียนอย่างน้อยอ่ะ ทางด้านเกี่ยวกับ IT Infra สามตัวนะครับ หนึ่งเนี่ยเราจะดูว่าเออคุณเรียนวิชา Data Structure and Algorithm มาหรือเปล่า ซึ่งจริงๆ มันเป็นของส่วนใหญ่ น้องๆ อาจจะคิดว่าเอ้ยอันนี้มันของ programming อะแต่จริงๆ ไม่ใช่นะครับ ในการ config อุปกรณ์พวกนี้ครับ หรือ Firewall หรือ Switch หรือ Network หรือ Wireless LAN เนี่ย ความรู้พื้นฐาน Foundation ตรงนี้สำคัญมากนะครับ พวก Linked List พวก Recursive อะไรพวกนี้ คือตอนที่ผมเรียนผมก็เรียนไปเพื่ออะไร เราก็ไม่ได้อยากไปเป็นโปรแกรมเมอร์นะ เราก็อยากจะมาทำด้าน Network หรือทำด้าน System มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว แต่เออมันได้ใช้นะเออในการทำงานของ DNS การ forwarding DNS อะไรอย่างเงี้ย reverse DNS เนี่ยเออมันใช้มันคือหลักการพื้นฐานของ Data Algorithm แล้วก็ Data Structure พวกนี้นะครับ อีกวิชาหนึ่งที่น้องควรจะเรียนเนี่ยครับ ถ้าทาง System นะครับ Computer Architect น่าจะได้เรียน ผมไม่แน่ใจว่า น่าจะได้เรียนกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ในบางสาขาพวก IT ICT หรือ Digital Innovation อะไรพวกที่ห่างจาก IT ไปนิดหนึ่งไม่ได้ลง System อาจจะต้องไปหาเรียนเพิ่มอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้มันพื้นฐาน มาก ๆ ในเรื่องการใช้ Memory การอ้างอิง Memory หรือการอ้างอิง CPU อะไรพวกนี้ครับ ตอนที่ผมเรียนเรียนด้วยภาษา Assembly อะไรอย่างเงี้ย มันก็ พูด Assembly แล้วโคตรแก่ คือเขาเราจะเรียกว่าไงครับ เออเราตอนที่เราเรียนแบบเราต้องรู้ขนาดนั้นจริงๆเหรอวะเออแต่พอมาทำงานเนี่ยเฮ้ยเออมันก็ต้องรู้ขนาดนั้นนะพอคุณเรื่อง cloud เรื่องหรือว่าใครที่ทำพวก IBM ที่ต้องแบ่งหัว CPU มาทำงานเนี่ยครับเออมันต้องใช้ความรู้พวกนั้นนะเป็นพื้นฐานมาก่อน พวกนี้นะครับ สองวิชาแล้วครับ ลองเช็คในทรานสคริปต์ดูนะครับ หนึ่งนะครับ Data Structure and Algorithm 2 นะครับ Computer Architect นะครับ มีพวกเรียน Memory CPU หรือเปล่า หรือพวกเรียน Assembly อ่ะก็จะใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันเพราะมันจะเรียนเข้าไปเขียนระดับ coding ของฮาร์ดแวร์นะครับ ของ CPU เนี่ยก็จะใช้ได้ อีกตัวหนึ่งครับ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ Network Basic Network เนี่ยต้องรู้ว่าเราพูดถึงOSI Layer 7 โมเดลเนี่ย อย่างน้อยคุณต้องรู้หลักการทำงานของมัน เอาผมบอกได้เลยครับ ใครจะมาสมัครงานที่บริษัทเราเนี่ยครับ เราเคยให้ทำข้อสอบแบบ Open Book นะครับ ให้อธิบาย OSI model แบบละเอียด โจทย์นี่ง่ายมากนะครับ สมมุติน้องนั่งอยู่ในห้องคอมพิวเตอร์ของมหาวิทยาลัยหรือของคณะเนี่ย จะเรียกเข้าเว็บ ait.co.th เนี่ยครับ จงอธิบายการทำงานของ OSI model อย่างละเอียด ละเอียดนี่คือละเอียดจริง ๆ นะครับ อ่าฮะ ก็เขียนกันมาสองหน้าสามหน้ามันอาจจะไม่ได้เออเราต้องการอาจหลัก10หน้า มันแปลงเป็น DNS ยังไงทำงานตอน DNS ทำงานตรง layer ไหน ส่ง World Wide Web TCP port อะไรอะไรอย่างเงี้ย เราต้องการระดับละเอียด เราต้องการคนเข้าใจจริง ๆ พื้นฐาน พวกนี้นะครับ เนี่ยครับมีสามวิชา ส่วนอีกวิชาหนึ่งที่จะได้ใช้แล้วผมก็อ่าน Q&A เมื่อกี้ครับ Project Manager มันจะมีวิชา IT Project Management นะครับ ก็หาโรงเรียนถ้าคุณมีก็จะดี เพราะว่าทุกส่วนงานก็ต้องใช้ความรู้เบื้องต้นของ IT Project Management ไม่ว่าจะใช้คำว่าWaterfall หรือ Agile อะไรพวกนี้นะครับ ลองหากันมา ลองเขาเรียกว่าหาเรียน ลองไปขอคณะเปิดอะไรรวมกันให้ได้มหาวิทยาลัยรัฐ ผมเข้าใจว่าสัก10คนก็ได้จะเปิดได้มหาวิทยาลัยเอกชนอาจจะสัก16คน ถึงจะขอเปิดได้เขาก็มีการคำนวณ break even ของเขาอยู่ครับ ก็ลองไปคุยกับทางคณะดูนะ ถ้ามีก็ไปชวนเพื่อน ถ้ามันมีแบบอยู่ในรายวิชาชวนเพื่อนเปิดลง summer อะไรอย่างเงี้ย หาเรียนเอา คราวนี้คุณวุฒิการศึกษาอีกอันหนึ่งก็คือพวกเราเรียกว่าไงดี ปริญญาบัตรดีกว่า เราใช้คำว่าปริญญาบัตรที่ใช้เนี่ย เราก็จบ คุณจะไม่ว่าคุณจะจบเอาสายวิศวะก่อนนะครับไฟฟ้าสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์โดยตรงเนี่ย อันเนี้ยผ่านอยู่แล้ว แต่เขาก็จะไปดูในรายละเอียดวิชาว่าเรียนอะไรมาบ้าง ส่วนคราวนี้พวกไอทีเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะเรียนได้ แต่เขาจะแบบเหมือนคล้ายๆเกือบเกือบเขาเรียกว่าอะไรครับเกือบเกือบจะเป็นเป็ดเป็นตัวทีเรียนแบบแนวกว้าง อาจจะต้องน้องอาจจะต้องหาจุดที่เป็น infra เนี่ย สักด้านหนึ่ง ก่อน เพื่อให้ได้แบบว่าเฮ้ยเราจะถ้าจะไป System เนี่ยเฮ้ยเราจะเจาะทางด้านเซิร์ฟเวอร์อย่างเดียว ก็ควรจะไปเริ่ม Linux ถ้าจะไป Network Engineer เนี่ยคุณก็ต้องเริ่มไปอยู่ในห้องต้องไปเป็นผู้ช่วยสอน TA ในห้องแลบของวิชาที่สอนเกี่ยวกับ Network ใช่ไหมครับมันก็เรื่องธรรมดา ส่วนทางด้านพวกมีอีกคณะหนึ่งพวก ICT แล้วก็ Digital Innovation พวกเนี้ย ก็มาจริงๆก็มาเรียนได้นะก็มาทำงานสายนี้ได้แต่คุณจะต้องมี passion อย่างสูงต้องเข้าใจ OSI Model ลึกเพราะจะโดนสอบปากเปล่า ให้อธิบาย จากเด็กที่จบ IT Sci Com Sci หรือว่า วิศวะเนี่ย เขาอาจจะโดนเป็นข้อสอบข้อเขียนที่ Home Exam แต่ของคุณเนี่ยถ้าข้ามสายมาแล้วไม่ใช่เราปิดกั้นนะครับเราอยากรู้ passion ของคุณเหมือนกัน เราก็จะให้โอกาสในการสัมภาษณ์แล้วก็ดู passion บริษัทเราเนี่ยเคยมีคนที่จบ ที่ผมคิดว่าแปลกที่สุดนะครับเทคนิคการแพทย์มาทำสุดท้ายเนี่ยเขาไต่เต้าไปจนถึงเป็น CCIE ของบริษัทแล้วก็เป็น instructor ของบริษัทด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเอ้ยเราไม่ได้ปิดกั้นหรืออีกคนหนึ่งเพื่อนสนิทผมเนี่ย ก็มาจากปิโตรเคมี แล้วเขาก็เปลี่ยนสายเขามี passion ทางด้านการทำคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ครับ เขาก็เปลี่ยนสายมาเป็นตอนนี้ก็เขาเป็น head ของCyber Security ซึ่งเราก็คุณจะดูว่าเอ้ยปริญญาบัตรมันก็คือเรื่องหนึ่งแต่จริงๆอ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะเราจะมองหา passion จากตัวนักศึกษา คุณจะต้องอยู่ในกลุ่มพวกนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยกลุ่ม LinkedIn ของCCNA หรือกลุ่ม LinkedIn ของ VMware อะไรพวกเนี้ยคุณเคยไปอยู่ในกลุ่มไหม คือเดี๋ยวนี้ HR บริษัทน่ากลัวมากนะครับไป search ชื่อหานะครับ ถ้าใช้ชื่อจริงอ่ะคุณไปอยู่กลุ่มเนี่ยพอเขาเห็นคุณใน LinkedIn หรือว่าอยู่ในกลุ่ม community ของต่างๆเนี่ยพยายามอย่าไปตั้งชื่อเล่น อะไรอย่างเงี้ยตั้งชื่อจริงนามสกุลจริงไปเลยให้เขาดูเราสนใจ อันเนี้ยแบบเรื่องการงานเรื่องการศึกษาโดยเฉพาะไอแอคหลุมอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งหรือแอคไว้เล่นเล่นก็ไว้อันหนึ่ง อะไรพวกนี้ครับเขาจะได้ search หาเราได้ ง่ายว่าเฮ้ยคุณอยู่ในโซเชียลคุณศึกษาอะไร นะครับผม อ๋อมีคำถามสาย Cyber Security ในองค์กรรัฐมีที่ไหนน่าไปบ้างครับ จริงๆก็รับทุกที่นะครับผมเข้าใจแต่ว่าแต่ถ้าเป็น ของรัฐเนี่ยมันจะไม่มีตำแหน่ง เขาเรียกตำแหน่งโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยแต่จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ ชำนาญการพิเศษอะไรพวกนี้ครับแต่โหมันต้องไต่เต้านานเหมือนกันนะอืม มีคำแนะนำนักศึกษาปี2เรียนอุตสาหการ ไปหาวิชาเลือกเรียนคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้คำแนะนำเลย ไปหาวิชาเลือกคอมพิวเตอร์ได้สัก3ตัวเหมือนตอนคุณจะไปต่อโทด้านไอทีหรือด้านคอมพิวเตอร์ คุณก็ต้องมีพื้นฐานวิชาด้านคอมพิวเตอร์สัก3-4ตัว ไปให้ คนรับหรือคนสัมภาษณ์เขาดูนิดหนึ่ง นะครับผม อ่ะ มาถึงถ้าใครมีถามเรื่องคุณวุฒิการศึกษานี่ก็พิมพ์ถามนะเดี๋ยวพยายามนั่งอ่าน อีกเรื่องหนึ่งครับ คุณวุฒิวิชาชีพ อันนี้สำคัญเลย อย่างบริษัทเราเนี่ยครับ ก็ ออกค่าใช้จ่ายในการสอบ แล้วก็ออกค่าใช้จ่ายในการเรียนให้ แต่ก็ให้เวลาแค่1ปีครับสำหรับ Network Engineer นะครับผมบอกก่อนว่า Network Engineer บริษัทเราอ่ะทุกคนจะต้องได้ Network Engineer ขั้นต่ำคือ CCNA ก่อนที่คุณจะอยู่ System หรือคุณจะอยู่ Presale หรืออยู่ Support หรืออยู่ DevOps อะไรหรืออยู่ Cloud เนี่ยคุณต้องได้พื้นฐาน CCNA ก่อน เพราะเราเชื่อว่าการที่คุณเข้าใจ Network เนี่ย มันจะเป็นพื้นฐานไปต่อตัวอื่นได้ เพราะนั้นน่ะ CCNA สำคัญ คราวนี้ถ้าคุณไม่เคย ค่าสอบ CCNA ผมก็เข้าใจนะแพงนะ หาทุนก็ยากอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะต้องไปเข้ากลุ่มอะไรเนี่ย อย่างอื่น CompTIA Network Plus อะไรไปก่อน ค่าสอบอาจจะถูกกว่า หรือมีช่วงมีโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ย ที่เขามาจัดตามสถาบันอะไรอย่างเงี้ย ลองดูครับในกลุ่มผมก็เข้าใจนะในนี้ลองไปเล่น LinkedIn ก่อนนะว่าไอ้พวก CompTIA เนี่ยเขาก็มีแบบ มีช่วงฟรีอยู่บางช่วงอะไรอย่างเงี้ย แต่ Cisco ไม่มีฟรีหมดแล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับ อือฮึ อีกตัวหนึ่งเนี่ย ถ้าไปทางด้าน Cloud เนี่ย ก็รู้อยู่แล้วนะครับ ก็ VMware เนี่ยสำคัญ แล้วก็ส่วน Azure AWS แล้วก็ Google หรือหัวเว่ยอะไรอย่างเงี้ย ผมเข้าใจว่า ตัวเบื้องต้น Foundation เนี่ย ทุกคนให้เรียนฟรีสอบฟรีหมดนะ อันนี้คุณจะต้องถ้าคุณไปมีก่อนก็ดี แต่ถ้าคุณไม่มีเนี่ย เราก็จะบอกว่าไงดีอ่ะถ้าคู่แข่งมีมันก็คุณก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก คุณอาจจะต้องไปวัดกันที่คำถาม เรื่องความรับผิดชอบกับ logic บางอย่าง หรือคำถามที่ แกล้งหลอกคุณว่าดูคุณว่ามีทัศนคติยังไง อะไรพวกนี้คำถามแกล้งหลอกก็ประเภท คุณจะต้องไปติดตั้ง เซิร์ฟเวอร์แล้วก็สวิตช์ ที่ตึกสร้างใหม่ที่ยังสร้างลิฟต์ไม่เสร็จมีแต่บันไดที่สร้างเสร็จแล้ว และบันไดแคบกว่า ตู้ rack คำถามว่าคุณจะขนตู้ rack เซิร์ฟเวอร์ แล้วก็สวิตช์ ไปยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งถ้าคุณไม่เคยทำงานจริงคุณอาจไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไง จงอธิบายขั้นตอนอย่างละเอียด คุณจะทำยังไง แล้วคุณก็ไปคนเดียว เนอะเราเอาไปลองคิดดูเผื่อถ้าเกิดไปใครมาสัมภาษณ์ที่ AIT ก็อาจจะเจอคำถามแนวนี้ อะไรอย่างเงี้ยเยอะ หรือคำถามที่โหดร้ายกว่า สำหรับสัดส่วนการชงเหล้าสำหรับคนคออ่อนสำหรับผู้ใหญ่ ควรจะเป็นเท่าไหร่รีเจนซี่เท่าไหร่หงทองเท่าไหร่แม่โขงเท่าไหร่แบ็คเท่าไหร่ เออเนี่ยคำถามนี้คือคำถามในชีวิตจริงที่หลังจากเราต้องไปฉลอง กับลูกค้าหลังจากเราทำโปรเจกต์เสร็จ ชีวิตจริงมันจะโดนคำถามแบบชีวิตจริงเราอยากรู้ว่าคุณจะตอบยังไง คุณมีประสบการณ์หรือเปล่า อะไรพวกนี้ นะครับผม อันนี้คือคำถามแบบแนวชีวิตจริง ส่วนคุณวุฒิวิชาชีพอีกตัวเนี่ย ผมก็เออมันอันนี้จาก ของพี่คนเมื่อกี้ครับเรื่อง IT Project เนี่ยครับ ผมว่าถ้าไปเรียน Coursera หรือ IT Project Management ของ Google นะครับใน Coursera เนี่ย เรียนแบบไม่เอาเครดิตเนี่ย น่าจะเรียนฟรีนะ ควรจะไปหาโรงเรียนกัน อะไรพวกนี้เนาะ มันไม่ได้ไม่เสียตังค์อ่ะผมก็เออผมก็ตอนแรกผมก็เรียนฟรีไม่เสียตังค์แต่ตอนปีนี้ผมจะต้องเอาวุธแล้วล่ะ เออเพื่อไป มันได้ benefit หลายอย่างนะเออสำหรับบริษัท ส่วนใหญ่เนี่ย ขั้นต้นเนี่ย ผมเข้าใจว่าบางบริษัทเนี่ย ถ้าได้ CCNA ขั้นต้นอย่างเงี้ย เขาอาจจะจ่ายเงินเพิ่มหรืออะไรอย่างนี้นะ2,000 3,000 4,000หรือบางบริษัทเนี่ยบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยได้ผมเข้าใจว่าได้4,000ด้วยซ้ำ เออเงินเดือนขึ้นควรจะมี เขาเข้าไปควรจะหาเรียนเอง อะไรอย่างเงี้ย ถึงบริษัทไม่มีงบคุณก็ต้องพยายามไปศึกษาหาจากข้างนอกแล้วไปสอบให้ได้ เนาะ อ่ะคราวนี้ถ้ามีคำถาม เออเดี๋ยวขอดูคำถามเรียนโลหะการครับ อยาก ย้ายสายตอนทำงานไปทำเกี่ยวกับ Cyber Security มีคำแนะนำไหมครับ คุณจะต้องไปเรียนพวกไอ้นั่นก่อนนะ Linux แล้วก็พื้นฐานเนี่ย พื้นฐานของ Linux เนี่ยจะสอนคุณเรื่อง IP table คุณทำต้องมีการ์ดแลนสองใบ แล้วคุณลองทำเป็น firewall ให้ Linux ทำเป็น firewall เออแล้วการ์ดแลนสองใบอ่ะคุณจะได้เข้าใจพื้นฐานคร่าวๆก่อน ซึ่งใน Linux อ่ะมันมีทั้งแพ็กเกจของ firewall ทั้งของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ proxy หรือว่าของ IPS IDS อะไรพวกเนี้ย เออถ้าคุณพิสูจน์ให้เขาได้เห็นได้อ่ะเออว่าคุณทำแบบเออขนาดเนี่ย freeware open source เนี่ยคุณก็ทำได้ ถ้าคุณไปทำ Cyber Security ตัวที่เป็นของแบรนด์ของ vendor ระดับโลกเนี้ยคุณก็ทำได้แหละ เพราะพื้นฐานมันก็พื้นฐานเดียวกัน เนอะ อีกคำถามการตัดสินใจด้าน IT Strategy จะสร้างความถ้ามาจากสาย infra เออผมบอกก่อนนะ ผม อ่ะอันนี้ผมอย่าเอาผมเป็นตัวอย่างเลยเพราะผมสุดท้ายผมก็ไม่ไปนะ ถ้าคุณเลือกเรียน ERP CRM หรือ Data Platform แนะนำว่าตอนนี้ถ้าคุณผมไม่รู้คุณเรียนอะไรอยู่นะ แต่คุณต้องไปเรียนต่อ MBA ถ้าคุณรู้แหละ ถ้า MBA เนี่ย เออพวก system หรืออะไรอย่างเงี้ย พวกระดับ Management อะ MBA แม่งแบบจะช่วยลดจำนวนชั่วโมงอะไรอย่างพวกนี้เลย ลดจำนวนปีที่ต้องการด้วย เออสอบ PMP เนี่ย ถ้าคุณเรียน MBA จากต้องการแบบจำนวนชั่วโมงที่แบบ600-700อย่างนักบัญชีเนี่ยจะเหลือแค่300-400อะไรอย่างเงี้ย แนะนำให้ไปเรียน MBA ก่อน ถ้าคุณมาสาย infra นะ ต้องควรไปเรียน MBA Full Stack ไปสาย DevOps เดี๋ยวรอพี่คนหนึ่งตอบ พอ DevOps ของผมกับของคุณอาจจะต่างกัน อ่ะ เรามาดูตำแหน่งงานบ้างครับ Cloud Engineer ของเราเนี่ย เออ แยกให้ออกนะ ระหว่าง Cloud Operation กับ Cloud Engineer Cloud Engineer ของเราคือการสร้าง Cloud ขึ้นมานะ จริงๆ ไม่ได้สร้าง Cloud ที่เป็นPublic Cloud อะไรขนาดนั้นที่คุณเห็นใช้ AWS แต่เราส่วนใหญ่จะเป็น Private กับ Hybrid เพราะว่า Cloud Engineer ตำแหน่งเนี้ย ก็จะมีพื้นฐานเรื่องระบบปฏิบัติการเกือบทั้งหมด เออเขาก็ขยันนะ รู้ทั้ง Microsoft รู้ทั้ง Linux รู้ทั้ง Linux นี่ก็รู้หลายตระกูล รู้ทั้ง Red Hat หรือว่ารู้ทั้งของยี่ห้ออื่นที่เป็นฟรีอะไรอย่างเงี้ย เนาะอันนี้คุณจะถ้าคุณจะไปสายเนี้ยเบื้องต้นคุณก็ไปเริ่มจาก Linux เนี่ยแหละแล้วคุณก็ไปดูการทำ RAID 5 RAID 10 เออ SAN switch มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยคุณจะต้องรู้นะฮาร์ดดิสก์ที่ต้องการการ backup หรืออะไรพวกเนี้ย ซึ่งระบบ backup อะไรเนี่ยคุณโหแบบพูดจริงๆระบบ backup ผมไม่เคยไปมาหลายที่ไม่เคยเห็นมหาวิทยาลัยไหนสอนนะเออคุณก็ต้องอาจจะต้องไปเรียนว่า Data Transfer อะไรพวกเนี้ยเท่าไหร่ในการ backup หรือการ sync Data ระหว่างprivate cloud กับ public cloud เนี่ยอะไรพวกเนี้ยคุณต้องมีความรู้มาก่อน เออ OS มี จุดอ่อน จุดแข็งของมันคืออะไรของแต่ละค่าย นะ มาคราวนี้มาถึง System Engineer ส่วนใหญ่ ของบริษัทเราเนี่ย Cloud Engineer System Engineer เออมันจะเป็นคนคนเดียวกัน เพราะเขามีความรู้ทั้งระดับ OS มาก่อน แล้วเขามีความรู้ระดับ SAN Switch SAN Switch นี่คือไอ เออคุณนึกฮาร์ดดิสก์ที่ขนาดใหญ่หลายหลายร้อยเทออกแค่ที่อยู่ในแบบพวกทำ billing หรือพวกแบงก์อ่ะมันจะเป็นฮาร์ดดิสก์ขนาดใหญ่มากอ่ะเออที่แบบหลาย ๆ ตู้อ่ะเออมันจะต่อผ่านไฟเบอร์ส่งข้อมูลมา อะไรอย่างนั้นนะเขามีความรู้พวกนั้น แล้วก็มีความรู้ระบบ backup อะไรพวกเนี้ย แล้วเขาก็มีความรู้ ที่ผมก็งงนะเออแต่เขาบอก เออมันต้องใช้นะพี่ความรู้พวกเออ database อะไรพวกเนี้ยการ log หรือการทำ เขาเรียกอะไร optimize database ให้มันทำงานได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเนี่ยปัญหาที่เจอส่วนใหญ่จะเป็น database เนี่ยแหละมากกว่าตัว OS หรือปัญหาของแอปพลิเคชัน ตัวแอปพลิเคชันยังไม่เจอมากเท่าไหร่ แต่ตัว database เนี่ยเป็นปัญหาที่จะต้องมีความรู้ คือต้องลงเป็นแก้ปัญหา troubleshooting พอได้อะไรอย่างเงี้ย เนอะ คราวนี้มา Network Engineer นะครับ Network Engineer เนี่ยเราก็พื้นฐาน เออเดี๋ยวบอกกันเลยสามตำแหน่งเนี้ยเออจริงๆก็ดู ติด F Calculus อ่ะ ยังไม่ซีเรียส F E Math ผมก็ยังเฉยๆนะ เออ F วิชาบางมหาลัยมีวิชา Ethics อย่างเงี้ยเอออันนี้อาจจะต้องสงสัยอาจจะสอบถามหน่อย เออแต่พวกไอ้พวกวิชาที่เป็นหลักของในการใช้ในประกอบอาชีพอ่ะเออมันควรขั้นต่ำมันควรไม่ต่ำกว่า C อ่ะแต่มันวิชาเลือกอ่ะ วิชาเลือก major มันก็ไม่ควรต่ำกว่า C อยู่แล้ว แต่ถ้า B คุณก็จะดูดีอ่ะเออแต่ถ้าC ก็จะเบเบไปหน่อยเนาะ Network Engineer เนี่ยก็จะทำทุกอย่างโอ้ ด้วยความบริษัทเราทำทั้งระดับService Provider แล้วก็ Enterprise แล้วก็ Small and Medium อย่างเงี้ย พื้นฐานที่ต้องคุณอาจจะต้องไปเล่น Packet Tracer เนี่ย คือการแบ่ง VLAN การคำนวณ subnet แล้วก็การ แบ่ง SSID คุณจะต้องคือเขาจะถามคุณคอมพิวเตอร์มี255เครื่อง ต้องใช้ class subnet class อะไร หรือไม่เขาก็โชว์ให้คุณคำนวณ subnet mask อย่างนี้จะมี PC ได้กี่เครื่อง หรืออุปกรณ์ได้กี่เครื่อง เนาะOSI model สำคัญมากในสามตำแหน่งนี้เขาใช้เหมือนเป็นพื้นฐานที่ใช้เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นคุณจะต้องไปเรียน OSI model อย่างหนัก อย่างหนักหน่วง ซึ่ง ดูหลายที่แล้วก็ยังไม่มากพอยังไม่เขาเรียกว่าเรียนให้ไว้ให้ท่องจำ layer 1 layer 2 layer 3ทำอะไรอย่างเงี้ย แต่มันทำงานยังไงเออเราอยากรู้เรียนเหมือนปริญญาโทอ่ะเออแต่ตอนนี้คุณปริญญาตรีผมก็เข้าใจนะ แต่ถ้าคุณจะมาทำงานสายเนี้ยเขาจะถามข้อสอบแบบปริญญาโทไง เพราะนั้นคุณต้องรู้มันทำงานอย่างไร ไม่ใช่รู้มันคืออะไรไม่เราไม่ต้องการ what อะ what ใครก็ท่องได้ แต่เราต้องการรู้ how เออ ระดับ how เลยนะ ไอ้ why นี่ รอให้คุณได้ CCIE ก่อนค่อยว่ากัน Presales Engineer เนี่ย เป็นส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะมาจากไอ้สามตำแหน่งแรกนั่นแหละ น้อยผมก็เห็นน้อยนะ ที่จะมาเรียนจบแล้วมาเป็น Presales Engineer แปลว่า บริษัทต้องยอม train คนเยอะมาก เยอะใช้เงินมโหฬารมหาศาล เออส่วนใหญ่ก็จะเติบโตมาจากอันนี้ แต่ก็มีบางคนก็แบบ เออเขาเก่งทางด้าน การนำเสนอ คุณอาจจะต้องเรียนเรื่อง storytelling ไปหาหลักสูตรของ ผมเห็นในตลาดหลักทรัพย์อ่ะเออ Live Platform อ่ะมีเรียนเรื่อง storytelling ฟรีอย่างเงี้ย คุณอาจจะมีแล้วได้ certificate อย่างเงี้ยเออคุณอาจจะสมัครตำแหน่งนี้ได้แบบเฮ้ยผมทำ PowerPoint เก่งทำ Canvas เก่ง อะไรอย่างเงี้ย หรือคุณจะใช้ ChatGPT ช่วยทำเราก็ไม่ได้ว่าอะไรอะนะก็บริษัทก็ใช้อะนะเออขี้เกียจ ไอ้พวก Presale มันก็บอกขี้เกียจช่วยลดเวลาได้ดี เพราะนั้นเนี่ย แต่สิ่งหนึ่งที่ Presales Engineer เนี่ย ถ้าคุณเรียนโอ้แต่ยากนะคุณควรทำงานไปสัก3-4 ปีก่อน ถ้าถามว่าควรจะต่ออะไรเนี่ย ผมอาจจะบอกเลยนะ คุณอาจจะต้องเรียนต่อโทด้านกฎหมายเอ้ยต่อปริญญาตรีด้านกฎหมายของรามคำแหงหรือของจุฬาหรือของธรรมศาสตร์เพิ่มพวกภาคพิเศษนะ เพราะว่าการเขียน TOR มันคือการเขียนสัญญาแบบหนึ่ง ถ้าคุณเข้าใจเรื่องพวกนี้ เออแล้วคุณเข้าใจไปเรียนพวก การจัดซื้อจัดจ้างการบริหาร ระเบียบพัสดุเพิ่มขึ้นมาอีกอะซึ่งมันสึกอยู่ในวิชาสาขา ในวิชากฎหมายอะ เออแต่มันก็มีคอร์สสอนนะคอร์สแต่มันจะไม่ลึกซึ้งเท่ากับคุณจ่ายเงินไปเรียนกฎหมายเลยดีกว่า อาจจะดีกว่า เพราะการเขียนสัญญาอะไรพวกเนี้ยมันจะมีคนคุณช่วยตรวจ ถ้าคุณไปเรียนเองมันก็จะไม่ช่วย ซึ่งมันจะแบบโคตรจะแบบ competitive advantage กับตัวคุณมากแบบโคตรเท่แบบเออเป็น presale รู้สเปค สามารถเขียน TOR ให้ลูกค้าได้เขียน scope of work ให้ลูกค้าได้ เออแล้วยังเข้าใจและสิ่งสำคัญคือเขาเข้าใจเรื่อง IT project ด้วยนะเพราะเขาจะต้องสามารถแบ่งงานแต่ละงวด เก็บเงิน หรือว่างานตรงไหนจบ milestone ไหนถึงจะเก็บเงินได้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นหน้าที่ของ Presales Engineer เพราะมันเขาจะเป็นคนร่าง proposal ทั้งหมดก่อน มัน Cloud ใน System Network ไม่ได้ใช้ทำอะไรนึกออกก็ไม่ได้รู้แต่สามารถบอก task ได้ว่าใช้เวลาเท่าไหร่ ในแต่ละ task หรือแต่ activity ว่าติดตั้งสวิตช์ตัวนี้ ติดตั้งเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ test ระบบนี้ใช้เวลากี่วันอะไรเงี้ยเขาจะบอกคุณได้ แต่ Presales Engineer ต้องเป็นคนวาง scope กว้างๆให้ก่อน ส่วนใหญ่เขาจะบวก buffer เหลือไว้ให้อยู่แล้ว อย่างเช่นผม โปรเจกต์ที่มหากาพย์มากเนี่ยทำ billing ให้บริษัทหนึ่ง telco เนี่ย ใช้เวลาไป5 ปีอ่ะ กว่าจะ migrate Data ทั้งหมดอย่างเงี้ยเพราะ Presales Engineer เขาก็เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้พอสมควร มาตำแหน่งหนึ่งเนี่ย Support Engineer เนี่ย พวกนี้นะครับก็จะเป็นพวกที่แก้ไข แต่ผมจริงๆ ผมอยากจะพูด Support กับ DevOps ไปพร้อม ๆ กันเลยนะ DevOps เนี่ยคอนเซปต์มันนะผม สมมุติน้องอาจจะบางคนอาจจะเคยได้ยิน บางคนไม่เคยได้ยินอ่ะผมพูด DevOps ก่อนก็ได้ DevOps เนี่ยคือ Cloud System Network เนี่ย คุณเป็นคนสร้าง คุณเป็นคน install คุณเป็นคน config เนี่ย คุณควรจะรู้ดีทั้งหมด เพราะนั้นเวลาแก้ไขปัญหาหรือ operation เนี่ย คุณก็ควรจะต้องเป็นคนทำถูกปะเราเลยเรียกไอเนี่ย DevOps Support Engineer ก็เหมือนกัน แต่คราวนี้ปัญหาคือว่า Support คือด้วยความที่ Cloud System Network เนี่ยเขาทำเป็นโปรเจกต์ Support Engineer จะต้องทำเป็นมันมีแบบ first tier กับ second tier คือด่านหน้าเนี่ยรับสายแรกอะแก้ปัญหาทางโทรศัพท์หรือว่ารีโมทไปแก้เนี่ยอันเนี้ย support แต่เขาก็มี คราวนี้ความยากคือเขาอะไม่ได้แบ่งเป็นแบบ Cloud System Network นะเขาต้องรู้ทุกอย่าง เราก็ค่อนข้างจ่ายเขาแพงนะเพราะด้วยความที่เขารู้ทุกอย่างเออแต่งานเขาแม่งงานกดดันอะ เนอะ DevOps ก็เหมือนกันแบบว่าจริงๆมันเป็นในบริษัทเราเรียกทุกคนน่ะว่าตอนที่มีคนที่ต้องทำงาน Support แล้วก็ทำงาน System หรือทำงาน Network แล้วก็ทำงาน Support เนี่ยเป็นพวกทีม DevOps อะแหละคือมันต้องแก้คือมึงไปติดตั้งมึงก็ต้องแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ ก็มีเท่านี้ครับ ใครมีคำถามไหมครับจริงๆผมหมดแล้วนะ ถ้าไม่มีคำถามเดี๋ยวจะให้ท่านต่อไปเลย เหลืออีก 5 นาที
อ๋อครับผมจริงๆก็ผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายๆคนสงสัยครับว่าเอ้ยแล้ว DevOps กับ DevSecOps นี่มันต่างกันขนาดไหนครับพออธิบายเพิ่มเติมได้ไหมครับ
เออ ตอน concept มาตอนแรกคือ DevOps นะครับจากหนังสือเรื่อง Phoenix ถ้าไปหาลองไปหาอ่านนะ มันจะเป็นเรื่องหนังสือที่เกี่ยวกับ DevOps มาก่อน DevSecOps เนี่ยมาตอนที่แบบว่า เฮ้ย ทุกอย่างแม่งเพราะว่า Cyber Security เนี่ยพัฒนามาจากเนี้ย เออมันจะมีฝั่ง Security ไปว่าตอนหลังเนี่ยออกแบบ Cloud หรือว่า System อ่ะ เออคุณจะต้องมีความรู้เรื่อง Security พื้นฐานมาด้วยอ๋ออีกวิชาหนึ่งที่คุณต้องควรจะไปโรงเรียนนะ เออพวก Introduction Security อ่ะไปเรียน Security อะไรระดับซอฟต์แวร์หรือระดับฮาร์ดแวร์เนี่ยไปโรงเรียนนะ ใช้มีแล้วดูดีในทานสคริปต์ดูเด เวลาคุณส่งทานสคริปต์เนี่ยคุณไฮไลท์ไปเลย นี่เรียน Security เรียน IT Project Management นี่เรียน Network Introduction Network มา นี่เรียน Wireless LAN อะไรเงี้ยคุณไฮไลท์ส่งมาเลยนะ เขาจะได้ไม่ต้องหา E เกรด F ก็ช่างมัน E Calculus E Math เอออะไร Electro Math อ่ะเออไม่ดูหรอก ไม่รู้ให้เรียนเหมือนกันตอนเรียนมหาลัยก็งงเหมือนกันให้เรียนทำไมใช้ตอนไหนเนาะ เต็มที่ก็เลขฐานสองคำนวณ subnet
ครับผมแล้วอย่าง Cloud Engineer เนี่ยเราควรจะไป Cloud อันไหนครับมีคำแนะนำไหมครับหรือว่าแบบมองเห็นไหมครับว่าเทรนด์อะไรที่แบบเขากำลังพุ่งไปทางตัวไหนครับ
อืม ผมจะบอกเลยนะ โปรดระวังหัวเว่ยไว้ คุณอย่าไปศึกษา AWS หรืออะไรมาก คุณไปดูหัวเว่ยไว้นิดนึง สักนิดนึงติดไว้ บริษัทจีนนั้นลงทุนในไทยเยอะแล้วเขาคุณคิดว่าเขาจะใช้ AWS ไหมล่ะ แล้วใครคนที่มีเงินที่จะซื้อ cloud พวกนี้ ไปดูนะหัวเว่ย cloud ตอนนี้เข้าใจว่ามีเรียนฟรีหลายคอร์ส แต่คุณไปเรียน AWS อะไรก็ Google อะไรก็ฟรีอยู่นะก็ Foundation เนี่ยฟรี Azure ก็ฟรีเมื่อกี้ นะ เข้าไปหากลุ่มมี Open Chat ของ Azure เนี่ยผมเห็นโคตรจะ Active ทั้ง Facebook ทั้ง Open Chat อะไรอย่างเงี้ย เราไปหากลุ่มดู นะ
ครับแล้วคนสาย infra นี่จำเป็นต้องเขียนโค้ดเป็นไหมครับ
น้อยมาก Python เนี่ยแบบเอออ่ะถ้าจะเรียนนะ ให้เลือกอันหนึ่งภาษาหนึ่งนะ ไปเรียน Python อันดับหนึ่ง อันดับสอง SQL เพราะว่าการอีกอันหนึ่งที่ต้องใช้บ่อยเนี่ย คือการ เออเขาเรียกเราเรียกการ monitoring network พวกเนี้ยมันใช้ภาษา Python เขียนไป control ไปคุม API เนอะคุณไปควรจะไปเรียน รวยเลยล่ะ จริงๆ ถ้าคุณ monitor network ระดับ งานทำงานของการโอนเงินน่ะคุณนึกออกไหมอะถ้าเขาโอนเงินระหว่างแบงก์อ่ะมันจะมีเส้นทาง ถ้าคุณ monitor network ได้อ่ะว่าเฮ้ยหรือว่า monitor ระดับแอปพลิเคชันทั้งสองฝั่งได้ ว่า transaction มันเท่าไหร่ traffic มันจะเต็มหรือยังเงี้ย โอ้แบงก์รักคุณแบงก์ชอบโอ้ถ้าคุณเป็นธนาคารแบงก์ชอบแบงก์รักแบงก์หลงอ่ะเออ มาทำงานกับพี่เถอะ เนี่ยดอกเบี้ย พี่แบงก์เอาไม่เอ่ยชื่อแบงก์0.25%น้องจะซื้อบ้านซื้อรถเนี่ยซื้อไปเลยไม่เกิน3 ล้านเนี่ย0.25โอ้หนึ่งสลึง คุ้มค่าสุดๆ
ขอคำถามนะครับ ครับผมถ้าเกิดว่าน้องสนใจที่จะแบบอยากจะไปสาย Infrastructure IT Infrastructure จริงๆเนี่ยคือสิ่งแรกที่น่าจะทำคืออะไรฮะ
Linux เป็นพื้นฐานควรจะลง Linux ที่เครื่อง แล้วก็ทำ VMware บนเครื่องให้เป็นก่อน ไม่ว่าเอออาจจะเรียกว่า VMware แล้ว Virtual Machine บนเครื่องให้เป็นก่อน ไม่ว่าจะเป็นของ Azure ของค่าย Microsoft หรืออะไรเนี่ยเหมือนจริงๆ VMware ของ Microsoft ไม่ได้เรียก Azure เรียกอีกตัวหนึ่งเออคุณต้องทำให้เป็นก่อน อืม
โอเคครับ ผมมองว่าโอเคครับก็วันนี้